ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ เพจซื้อขาย บ้านที่ดินนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้ก็มา อยู่บนพื้นที่ประมาณสี่ไร่ สามงานสี่สิบตารางวานะครับ ก็เป็นพื้นที่ อีกแปลงนะครับที่สวยๆนะครับ อยู่ ตำบลตลิ่งชันนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ครับ ก็มาให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่แปลงนี้ ก็จะ ติดกับเส้นบายพาสนะครับ ติดกับเส้นบายพาส ก็เป็นที่อีกแปลงนะครับที่สวยๆนะฮะ ครับเดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูนะฮะว่าที่แปลงนี้เป็นยังไงบ้างนะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือหน้ากว้างนะประมาณยี่สิบเจ็ด ผมให้ให้ดูหน้ากว้างก่อนนะฮะประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ส่วนยาวก็เป็น ประมาณร้อยกว่าเมตรเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ครับ ครับก็เดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นด้านในของพื้นที่นะครับ ก็จะ เดี๋ยวให้ดูแนวก่อนนะฮะแนว แนวแนวฝั่งนี้ก็ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวแนวตรงเข้าไปนะครับ แนวตรงเข้าไปนะครับ บริเวณนี้ก็คือจะ ติดเป็นชุมชนนะฮะเป็นชุมชนนะฮะ ส่วนด้านนู้นก็จะมีกำแพงนะครับมีแนวกำแพงเป็นกำแพงยาวนะประมาณร้อยกว่าเมตรแล้ว ส่วนด้านนี้ก็นะครับ เป็นแนวแนวแบบนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นที่สวยครับเป็นที่สวยครับ แปลงนี้ที่สวยเลยครับ แล้วก็อยู่ใกล้เมืองนะครับตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ เราจะพามาก็เรียกว่าดูบริเวณรอบๆนะครับ นะครับ ด้าน เห็นตรงโน้นไหมฮะตรงโน้นก็จะเขาเรียกว่าติด เรียกว่า ติด ติดถนนเส้นบายพาสเลยครับ เส้นบายพาส นะฮะ รถวิ่งตลอดนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ มีเสาไฟนะครับเสาไฟมีน้ำมีไฟมีแบบ สะดวกเลยครับตรงนี้นะครับ ก็ ครับ บริเวณ ด้านในนะ ด้านในเป็นพื้นที่ถมแล้วนะฮะ สำหรับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ กับบริเวณพื้นที่นี้นะครับ ก็จะมี ตลาดโรงเกลือนะครับ โรงเกลือออกไปด้านหน้า ก็ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ก็จะมีปั๊มน้ำมันเลยนะครับ มีปั๊มน้ำมันบางจากเลยนะฮะ อันนี้ก็คือจะไม่ได้ติดถนนใหญ่โดยตรงนะฮะ แต่เขาเรียกว่าเลียบเลียบ เลียบเส้นบายพาสนะฮะ เรียกว่าเลาะเลาะถนนเส้นทางหลวงชนบทไปนะครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตรฮะ เลาะประมาณ สี่ร้อย เมตร ห่างจากไทยวัสดุประมาณ สาม สามกิโลนะฮะ โลตัสสระบุรีก็ประมาณเข้าเข้าตัวโลตัสประมาณ หก กิโลนะครับ หก กิโล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฮะ ใกล้ๆครับก็ อยู่ที่ประมาณ สี่ สี่ กิโลฮะ สี่ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ จากจุดนี้นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลสระบุรีประมาณ หก กิโลนะฮะ ก็มีสถานที่เขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมครับ แล้วก็พื้นที่ถมแล้วนะฮะ เหมาะแก่การทำบ้านได้นะครับ หรือว่าทำหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านจัดสรรได้เลยนะครับ ครับสำหรับที่แปลงนี้นะครับ ก็ขายอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า ก็ไม่ไม่แพงนะครับ ก็เฉลี่ยไร่ประมาณ สาม สามล้านกว่านะครับ สามล้านหน่อยๆนะครับ เก้าจุดห้า ผู้ที่สนใจนะครับ ก็นัดเข้ามาดูได้นะครับ เป็นที่แปลงสวยจริงฮะ แปลงนี้ครับ เป็นที่แปลงสวยแปลงนะฮะ ราคา เก้าจุดห้า นี่คือไม่แพงเลยครับ สำหรับ ที่เขตอำเภอเมืองนะครับ ที่เขตอำเภอเมือง แล้วก็ช่วงนี้คือ บอกตามตรงว่าการขายก็คือลดแลกแจกแถมนะฮะ ราคานี้ ผมก็เรียกว่า ดันให้เจ้าของสุดๆนะครับ แปลงนี้ให้ให้สมราคาหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ ปกติก็ประมาณสิบกว่าล้านนะฮะที่แปลงนี้นะครับ เพราะว่าติดบายพาสด้วยฮะ ติดเส้นถนนบายพาสติด สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะนะครับ ปกติก็คือประมาณสิบ สิบสี่ล้านนะครับ ลดเหลือ เก้าจุดห้า นะครับ คือฝั่งสองข้างข้างทางหรือว่าฝั่งฝั่งสองที่เป็น เป็น เป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ ฝนกำลังจะตกนะฮะนี่ครับบรรยากาศ กำลังจะตกแล้วบรรยากาศดีฮะ ไม่ร้อนนะไม่ร้อน นี่นะครับ ก็ ผมเดินพาเดินมาดูข้างในนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็ เขาเรียกว่ามี บึงนะครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า สระน้ำเนี่ยสระน้ำแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมา จับที่แปลงนี้ก็คือได้บรรยากาศฟิลธรรมชาติจากทุ่งนานะครับ เหมาะแก่เหมาะแก่การทำบ้านบ้านได้นะครับ แปลงนี้นะครับ ด้านหลังนี่ครับ ก็จะเป็น เรียกว่าถมถมหมดแล้ว นี่นะครับ บริเวณรอบๆนะฮะ สามารถเข้ามาทำ เรียกว่า ไม่ต้องมาถมเพิ่มนะฮะ ไม่ต้องมาถมเพิ่มเลยปรับที่แล้วก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้เลยนะครับสำหรับที่แปลงนี้นะครับ ก็เป็นอีกแปลงนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ที่น่าลงทุนนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็ มาได้นะครับ หรือว่านัดเข้ามาดูได้นะครับ ครับ สวยครับ ลมเย็นเลยครับวันนี้ครับ มีวิวภูเขาด้วยนะครับอ่าวิวภูเขา นี่ครับจะเป็นแนวเขตนะครับ แนวเขตที่นะครับ ก็ประมาณประมาณนี้ครับ แนวแนวเขตสิ้นสุดที่ นี่นะครับ ค่าถมต่อเที่ยวประมาณหกเจ็ดร้อยนะฮะเนี่ยครับ ถมขึ้นมาประมาณ เมตร เมตรกว่าๆเลยครับ แล้วถมพื้นที่แบบนี้ก็ หลายแสนอยู่ฮะ คุ้มครับสำหรับที่แปลงนี้ครับใครได้ไปนะฮะ แล้วก็ คงทราบดีครับว่าที่ในจังหวัดสระบุรีนั้นแพงครับ <laughs> แต่มีแปลงนี้นะครับ ผมผมพอผมเห็นแล้วคือก็มารีวิวให้ทุกคนดูครับ คือราคา ไม่สูงเกินไปครับ ได้ที่ดินประมาณสามไร่ แล้วก็อยู่ใกล้เมืองครับ ที่ดินสามไร่กว่าด้วย อยู่ใกล้เมือง ที่ก็มีลักษณะเป็นแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้าฮะ ดูทำสามารถที่จะ ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น หมู่บ้านหมู่บ้านจัดสรรได้ฮะ เป็นจัดสรรเก้าเก้าหลังเก้าหลังอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็บริเวณรอบๆก็ เป็นทุ่งนาฮะ คือสงบฮะสงบสงบ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะ ฝากคนติดตาม แล้วก็ รอดูว่าจะเจอที่แปลงถูกๆที่ไหนนะครับ ผมก็จะรีวิวให้ดูนะฮะ หรือว่าอัปเดตโครงการบ้านตรงไหนก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ครับยังไงก็ คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ พา เดินดูบรรยากาศอีกรอบนะฮะ นี่นะครับ ครับสำหรับ ตรงนี้ก็เป็นถนนด้านหน้านะครับ กว้างประมาณหกเมตรนะฮะ นี่ครับ กว้างประมาณหกเมตรนะครับ ครับออก ไปหน้าซอยประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ที่ออกไปจะเจอ ถนนบายพาสนะครับบายพาสก็คือเป็นบายพาสโคราชนะฮะ สระบุรีโคราชนะฮะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนนะ